โอเคไปฝ่ายกลางอยู่รอด
Nothing is more valuable than life, especially mine!
อ้วนตุ้มตุ๋ย ต้องลดน้ำหนักซะหน่อยดิ เมื่อก่อนตาที่แล้วนายอำเภอยิงเราอะโอ้เสียดาย ได้ตัวอื่นมา สวัสดีสีฟ้าขอไล่นายนี่ ขออ้อม ไม่ขอไปขออ้อมแล้วกันตั้ง สร้างบ้านกว่า เดี๋ยวฉันขอสร้างบ้านก่อน เดี๋ยวสีเหลืองฉันขอเดี๋ยวฉันขอสร้างบ้านก่อน ฮึบ สร้างบ้านก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามา ขอ อยู่ในบ้านแคบๆก็ได้โดนกับดัก หาบ้านก่อน มันทำลายบ้านเราอ่ะ หาบ้านก่อน อุ้ยบ้านอยู่นี่เจอบ้านแล้ว หามุมได้แล้วบ้านนี่ไงบ้านเรา นี่ไงเจอโอเคขอบคุณที่ติดป้ายไว้ ขอบคุณที่ติดป้ายนะ หลบ กลางโล่
อ่า
ผมไม่บอกกลางโล่อยู่กลางโล่อยู่ผมเป็นอยู่รอด ชิบหายแล้วไง ไปแล้ว ผมเป็นอยู่รอด
เหลืองเป็นพาลงเหลืองเป็นพาลง
ผมเป็นอยู่รอดผมเป็นอยู่รอด
เหลือง
ผมเป็นอยู่รอดผมตั้งกับดักอยู่อ่ะ
เหลืองออกครับเหลืองเป็นพาลง
ผมเป็นอยู่รอดผมตั้งกับดักอยู่อ่ะ
เหลืองเป็นพาลงสีแดงก็เห็นว่าเหลืองเป็นพาลงอ่ะ
โอเค เห็นผมกลางโล่อยู่อ่ะ
ถ้ามีคนตายอ่ะไปบอกหมอเลยนะ ต้องไปหมอ อันนี้สีแดงนี่แหละ
เกิดการตาที่แล้วเหรอคลิปที่แล้วเนี่ย
สีส้มไม่ได้จะแก้ตัวไหมสีส้มไม่ได้จะแก้ตัวไหม
สีเหลืองก็ได้ผมเป็นอยู่รอดเด้อ <laughs>
ไม่ใช่
ไอ้ด้านเป็นวีโร่เฉยเลยอ่ะ
มันฆาตกรที่อยู่เกมก่อนเราจำได้
คลิปที่แล้วคลิปที่แล้ว ซื้ออะไรมา
เราจำได้
จำได้ อ้าวโอ้ยไกลโอ้โหยาว ยาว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  โคตรยาวเลยอ่ะ โอ้โหโคตรยาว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 โอ้โหโหวตสีส้มโคตรยาวเลย เดี๋ยวไปนึงหามุมก่อนยังไม่ได้สร้างบ้านเลยอ่ะ จังหวะสร้างบ้านนี่แหละเอาตรงนี้สร้างบ้านเลย สร้างบ้านแถวนี้ สร้างบ้านแถวนี้แหละ กูสร้างบ้านอยู่ อย่ากูสร้างบ้านอยู่เดี๋ยวเข้ามา สร้างบ้านอยู่แป๊บนึง ปึ๊บ อ้าวขยอนเวลากลางโล่อยู่แป๊บนึง ฮัลโหล 9 8 7 6 5 4 3 2 1ตุ้ม ระเบิดระเบิดเอ้าไม่ระเบิด เอ้าเฮ้ยไม่ระเบิดตกใจหมด หัวสีอะไร
ไอ้ ในหมวด ลง ได้ข่าวนะ แล้วก็ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้านี่คือนักคำสาปคุณไงเฉลยแล้ว
หมอผีหมอผีผีหมอ
หวัดดีเพื่อนรัก สีแดง
เฮ้ย โอ้โห เสียมตาลเข้าใกล้ผมทำไมผมสร้างบ้านกับดักอยู่อ่ะโอ้โห ผมเป็นอยู่รอดเด้อ เข้าบ้านผมได้ไงน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลกับม่วงเข้าบ้านผมได้ไงอ่ะ ถามก่อนเลยโหลน้ำตาลเข้าบ้านผมทำไมอ่ะ บอกว่าบ้านอยู่รอดเด้อ
ทำอะไร
เข้าบ้านผมทำไมผมตั้งกับดักเนี่ย ถามก่อน
แดงเป็นเต่า
ไม่ได้เป็นเต่า ผมว่าสีฟ้า ผมว่าสีฟ้า
ผมว่า สีฟ้า ผมว่าสี
ผมทำคลิปอยู่คลิปที่แล้วนี้ โอ้
ผมว่า
ไม่ได้มันเลยเอาใครโหวตผมวะ เอาแล้วตกลงใครโหวตผมวะ นี่ นี่ตกลงไม่ช่วยผมชนะบ้างไงอะ น้ำตาลเข้าบ้านผมได้ไงขอ ฮัลโหลเมื่อกี้อุตส่าห์สร้างบ้านเอาไว้ อุตส่าห์เจอกับดักกันเนี่ย ไปไหนก็แบบ หาที่ซ่อนก่อน ท่อในท่อก็ไม่ได้ ตรงมุมไม่ได้ต้องเป็นผีวิญญาณ ซ่อนในห้องไฟได้เงียบ
โดดสีม่วง
แน่แน่ แน่ เฮ้ย ไม่โดนเหยียบกับดักแล้ว
โอ้จ้ะ
<laughs> เหยียบแล้วเนี่ยไง <laughs> ช่วยด้วยกูติด <laughs> อู้กับดักของไก่นี่โอ้โหสุดยอด หลีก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 หลบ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 มีวางเพลิงไหม
ผม
หลีกหลีกหลีกมีวางเพลิงไหมมี หลีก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  หลีกโอ้โหมากันในแถวเลย ใครโหวตผมวะ
เห็นกับตา
น้ำตาลให้โล่ผมทำไมอ่ะ
ผมเห็นกับทรงผมมาฮอนะ เขาลงผมเสื้อใจทรงผมมาฮอ
อีเอ้ย ใครโหวตผมวะ skip ก่อน skip skip skip
ขอ skip นะเพราะว่าไม่รู้ว่าใครฆ่าหรือไม่รู้ว่าใครเป็น
skip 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 skip
ผมว่าสีแดงว่ะผม
ไม่ผมไม่ได้โหวต
โอเคเราหมดเราสคริปต์ไปแล้วว่าทำไง
รู้สึกว่าสีแดงจะคุยกับเพื่อนหรือว่าจะเล่น
ขอทำหน่อย
สีแดงเป็นอยู่รอดเล่นดิไม่คุณจะรอเวลาให้หมดทำไมเดี๋ยวคุณก็แพ้
เกมเนี่ย
เลย
หรอกเดี๋ยวผมก็ชนะเฉย
อ้าว impostor
เกมโจ๊กไหมเกมนี้มีโจ๊กไหม
เกมนี้ไม่มีโจ๊กมีแต่มือวางเพลิงกับอยู่รอดอ่ะผมเป็นอยู่รอดเนี่ยอุตส่าห์ น้ำตาลตามมาให้โล่ผมหน่อย
ใครเป็น
อย่าไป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 อยากกินไอติมอ่ะ อยากกินไอติมเหลือเกินโอ้โหเมื่อไรจะหมดเวลาวะโอ้โหอยากกินไอติมอ่ะ ตามมาทำไมตามมาให้ฟ้องพ่อเหรอ วางเพลิงเปล่าวะดูก่อน ตามมาคุ้นๆวางเพลิงเปล่าอ่ะ ฉันคิดอะไรออกแล้วยืนซ้อนกัน
วาง
นั่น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 ยืนซ้อนกันได้ไหม นี่
มันถูก
ยืนซ้อนกัน ไม่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ขี้โกงเกินบ่ได้หรอก
ที่
แล้วก็เหยียบบ้านไหน
ทำไมอ่ะ
ถ้าจะเหยียบ
ปกป้องอยู่รอดไหมอ่ะ ฮัลโหล
นะ
อ้าว น้ำตาลติดบั๊ก น้ำตาลทำได้ไงอ่ะ ทะลุได้ไง นี่น้ำตาลทะลุได้ไง เอาหัวฉลามทะลุได้ หัวฉลามทะลุได้โหล หัวฉลามทะลุได้โหล
ไอ้เบบี้ ชาร์ก
เบบี้จักดึกดือดีดีเดจักดึกดือดีดีเดแจ็ค
ไอ้เบบี้ สิ่งสอง
เบบี้จักดึกดือดีดีนี่เคยดูการ์ตูนเด็กไงอะ
สิ่งสองไว้แดง
ไม่ใครวางกับดักสร้างบ้านให้กูเลยเหรอ
สิ่ง
กับดักเราหมดแล้วไม่มีอะไรสร้างบ้านแล้ว
ทุกคน
ไม่มีอะไรสร้าง
ฆ่าสีแดงเลย
ให้กดย้อนวะ นี่สามารถอยู่ในบ้านของตัวเองได้
เฮ้ย แกทำ quest เปล่าเนี่ย
ไม่ได้ทำ ฉันยืนตรงเนี้ย เนี่ย
วางเพลิงวิ่งเลย
สร้างอยู่ในบ้านน่ะ ฉันอยู่ในบ้าน
วางเพลิงวิ่งเลยมั้ง
อันไหนที่มันเหมือนบ้านวะ อันนี้เปล่าเหมือนบ้าน ไม่เหมือน มันมีไม่มีมุมอ่ะ
เบบี้ชัก
อะไร
แดง
หาบ้านอยู่แป๊บนึง หาบ้าน
อยู่งั้นแหละ ฆาตกรจะได้ฆ่าเยอะๆ
นั่นไงชนะ นั่นไงชนะแล้วเรียบร้อย
ใครกินวางเพลิงวะ
เอือ
เป็นไง กูบอกแล้ว
ผมไม่ใช่วางเพลิง ผมเป็นไอ
Favorite
เอือ เอือ ตาย เอือ บอกว่าเอือแหละ เอือ ขอบคุณที่ตั้งกับดักให้นะ ไปแล้วชนะ ไปแล้วชนะ บ๊ายบาย น้ำเงินโง่ ไม่ยิงน้ำไอชมพูไม่ยิงน้ำเงินโว้ย นี่น้ำตาลก็เป็นผู้ไอ้นี่ก็เป็นผู้พิทักษ์เหลือเกิน XD ขี้แตกหน่อยหน่อยหนึ่ง สำหรับพี่วันนี้กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดไลค์